สวัสดีครับมาอยู่กันที่สนามเจ็ดเก้านะครับวันนี้ครับ วันนี้เทพโยมาต่อสองหนึ่งนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับสนามเจ็ดเก้าครับวันนี้มีนักกีฬาเข้ามาซ้อมนะครับ นี่นะครับ เตะกันที่สนามเจ็ดเก้าที่เจ็ดสิบเก้านะครับวันนี้ครับ นี่ครับวันนี้เทพโยมาต่อสองหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ค่ายอุปาสีนะครับฝั่งนี้ครับ นี่ครับเสียทูลกับพี่เอ็มนะครับวันนี้ครับ อยู่ที่ตะกร้อไฮไลท์นะครับมาดูเทพโยครับต่อสองหนึ่งครับสองต่อหกนะครับ เอาละครับสองต่อหกครับ เสียทูลนะครับเสื้อสีเหลืองนะครับ ค่ายอุปาสีครับ เอาละครับยังไงครับพี่เอ็มครับวิ่งแล้วครับวิ่งแล้วโอ้โห นี่ครับนักกีฬาท่านใดต้องว่านะครับ เข้ามาเหลี่ยมซ้อมได้นะครับวันนี้เจ้าสนามก็อยู่กันเยอะนะครับ เออครับสนามนู้นนะครับเจ้าสนามนะครับ น้าหมายน้ากล้ามครับอยู่กันครบครับ เอาละครับสองต่อหกนะครับ ค่ายภาษีครับพีเอ็มเสิร์ฟเสิร์ฟครับ ครับเทพโยเปิดซ้ายยกขึ้นมาทำไง เตะใส่เน็ตครับลูกนี้ครับ สามต่อหกครับ สามต่อหก อ๋อครับตรงนี้ครับ นักกีฬาท่านใดว่างก็มาเรียมซ้อมได้นะครับสนามประชาอุทิศเจ็ดเก้านะครับเปิดทำการแข่งขันนะครับวันนี้ครับ ครับหกต่อสามครับ เตรียมเปิดครับเสียทูลยกขึ้นไปเตรียมทำไงเตะออกมาเลยครับ เอาละครับเจ็ดต่อสามนะครับเกมสิบสามนะครับเกมนี้ครับ นี่นะครับมีสองสนามนะครับสนามนู้นก็ทำการแข่งขันกันอยู่นะครับ สนามนี้ไม่ต้องห่วงนะครับสนามดีมีมาตรฐานครับสนามนี้เปิดไฟเตะได้นะครับ ถึงจะมืดก็เตะได้นะครับ เอาครับ แปดต่อสามครับ เทพโยเซิร์ฟ เสียทูลเปิดครับยกขึ้นไปครับพี่เอ็มทำไง โอ้โหเทโยสบายมากครับลูกนี้ครับ เอายังได้ครับยังได้ครับโอ้ออกครับลูกนี้ครับ เก้าต่อสามครับ ทิ้งห่างนะครับ เสิร์ฟซ้ายนะครับเทพโยครับเหลี่ยมนี้ครับ สามเก้าครับ สี่ต่อเก้าครับ เทพโยน่าจะออกไม่เต็มร้อยครับ นี่ครับปีลำโบก็อยู่ครับวันนี้ครับนี่ครับ รอรับแขกนะครับนักกีฬาท่านใดว่างก็เข้ามาเหลี่ยมซ้อมได้นะครับสนามประชาอุทิศเจ็ดเก้านะครับ
ออกออกพี่ออก ออกออก
เก้าต่อสี่นะครับ
เป๊ะเป๊ะเลย ผมไม่โกงพี่
เก้าต่อสี่เทพโยเสิร์ฟ
ใช่ถ้าเกิดคนลุ่งเจอชนะ
เหลี่ยมนี้เทพโยเสิร์ฟซ้ายนะครับ
นี่ก็เล่นง่ายของเขา เว้ยถ้าเกิดเป็นเหลี่ยมเมื่อกี้เลย
ต่อครับสี่ต่อเก้าครับ ฝั่งนี้ค่ายภาษีนะครับพีเอ็มเสิร์ฟครับ เสิร์ฟซ้ายเทพโยเปิดครับ
จับดีมาก
ลากขึ้นมาทำไงตีหัว โอ้โหเหลี่ยมดีมากครับ ออกครับ เสิร์ฟซ้ายนะครับเหลี่ยมนี้ครับเทพโยครับ
โอ้โห
หัวสามมิติ ลงครับตรงนี้ครับ
เนี่ยเห็นว่าหนักขึ้นหนักขึ้นไม่ต้องออกมา
เอาละครับยกขึ้นไปครับปาดเอ้าเทพโยยังเกี่ยวได้ครับอ๋อครับตรงนี้ครับ โอ้
เฮ้ยปาดดีว่ะดีกว่าพอเงี้ยนี่เจ้าปาดขาดลูกเลย
เอาละครับ แต้มตอนนี้นะครับสี่ต่อเก้านะครับ พีเอ็มเสิร์ฟไปเทพโยเปิด โอ้ หัวดีมากครับเทพโยครับ นี่ครับมีสองสนามนะครับถ่ายดูบรรยากาศนะครับสนามเจ็ดเก้านะครับ นักกีฬาท่านใดว่างก็เข้ามาอาจเหลี่ยมซ้อมได้เลยนะครับ นี่ครับ ฝั่งนู้นเป็นเจ้าสนามนะครับก็ยัง เตะกันอยู่นะครับ
มา
สนามนี้สนามมาตรฐานเลยนะครับตอนคืนก็เปิดไฟเตะได้เลยครับ ไฟสว่างครับเอาละครับ
เฮ้ยอย่าอย่า
เทพโยเปิดไปแล้วครับไปไหนครับไปไหนครับหยอดแน่นอนครับลูกนี้หยอดแล้วโดนเกี่ยวครับ เตรียมทำไง เอาตีไปตรงตัวครับลูกนี้ครับไม่น่ารอดแล้วครับเทพโยตีหัวมาเอาโดนเกี่ยวครับ เตะแป๊กินเอาเทพโยเกี่ยวรองเท้าครับ ยอดเอาเสียทุนยังอยู่ไปหลังแล้วครับเอาเทพโยจะเกี่ยวได้อ๋อครับโอ้โห โอ้กว่าจะได้แต้มนี้ครับ ห้าต่อเก้าครับเอาครับโดนล็อกเก้านะครับ เทพโยโดนล็อกเก้าครับห้าต่อเก้า เปิดขวายกขึ้นมาทำไง โอ้โห
เปล่าที่สี่ไปบ่อยก็ นิสัย
สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ อยู่ที่ตะกร้อไฮไลท์นะครับ มาครับ
ดีมาก
โอ้โห ยังล็อกอยู่นะครับฝั่งนี้ครับ ไม่ยอมง่ายๆนะครับ
ไปโอ้โห ไม่ระวังเลย
สวัสดีพี่โรจน์นะครับ วันนี้มีแข่งที่สนามเจ็ดเก้าครับพี่โรจน์ครับ นี่ครับ ว่างๆก็เข้ามาซ้อมได้นะครับมาอ่านเหลี่ยมซ้อมได้ครับนี่ครับเจ้าสนามก็อยู่สนามนู้นนะครับ ฝั่งนี้เป็นเทพโยนะครับต่อสองหนึ่งครับ เอ้าไปไหนแล้วครับโอ้โห เทพโยครับ เตะหนีไปไหนครับลูกนี้ครับ โอ้ เอาละครับพีเอ็มเสิร์ฟครับ สายเทพโยเปิดอีกแล้วครับ ยังไงตีหัวหยอดโดนเกี่ยว ยังอยู่ครับเอา เรียบร้อยไหมโอ้เรียบร้อยครับเทพโยครับเอาละครับ โอ้โหราคาแกดีมากครับแกยังต่อตัวแต้มแกจะนำอยู่นะครับนำอยู่หลายแต้มนะครับ เอาละครับพีเอ็มเซิร์ฟ เปิดซ้ายครับมีอาการครับมีอาการครับเปิดซ้ายมีอาการวิ่งไปเลย เอาเอายังไงพีเอ็ม เอาโดนแขนครับโอ้โหเทพโยครับเอาละครับ แต้มเท่าไหร่ครับแปดต่อเก้าครับแปดต่อเก้าครับเอาละครับเทพโยดึงครับ แปดต่อเก้าครับ แกนำเยอะครับแก โอ้โหลูกเสือลูกนี้ครับไม่ข้ามครับ ตอนแรกแกนำอยู่เก้าต่อสามครับเตะไปเตะมาครับตอนนี้แก เก้าต่อแปดครับโอ้โหกลัวไม่สูสีครับเทพโยครับ เก้าต่อแปดครับ
ดีมาก
เก้าต่อแปดเทพโยเสิร์ฟ เสิร์ฟซ้ายนะครับเหลี่ยมนี้ครับออกครับลูกนี้ครับ เอาละครับตอนแรกนำเยอะครับปล่อยแต้มครับ ตอนนี้แปดต่อเก้าครับเตะไปเตะมานะครับตอนนี้ครับ เทพโยกลัวไม่สูสีครับเอาละครับเปิด ปลาขึ้นมายังไงลูกปาดสามมิติ อ้าวโอ้โห เอาละครับเกออกแล้วครับเกออกลูกปาดแล้วครับตอนนี้ครับ เมื่อกี้แกดึงราคาครับ ตอนนี้แต้มมันสูสีแล้วครับต้องออกลูกปาดแล้วครับ เปิด โดนเอาแล้วครับเกี่ยวได้ครับเกี่ยวรองเท้า เอ้า โอ้ ได้แต้มแล้วครับเทพโยครับ
ทำลุงเหรอทำลุงเหรอ
เอาละครับ
แหม
สิบต่อแปดครับเกมสิบสามนะครับ เตรียมเปิด ยกขึ้นไปครับเสียทุนยังไงลูกปาดเอ้า
เอาคืน
โอ้โดนเหลี่ยมไม่ดีครับลูกนี้ครับโอ้ โดนลงโทษเลยครับลูกนี้ครับ เสียทุนไม่ไม่ปาดนะครับลูกนี้ครับ สิบเอ็ดต่อแปดครับ เอาละครับ เปิด ยกขึ้นไปครับเสียทุน โอ้โหตกเสเน็ตพอดีครับลูกนี้ครับ เอาละครับสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ วันนี้สนามประชาอุทิศเจ็ดเก้านะครับเปิดทำการแข่งขันนะครับ นี่นะครับมีสองสนามนะครับนักกีฬาท่านใดว่างก็เข้ามาซ้อมได้ครับสนามนู้นเป็นฝั่งเจ้าบ้านนะครับ เอาละครับแปดต่อสิบเอ็ดครับ เทพโยทิ้งห่างไปอีกหนึ่งครั้งครับ แปดต่อสิบเอ็ด โอ้โห ฝั่งนี้เสิร์ฟไม่ข้ามครับ
ก็เขามั่นใจ ไม่วางตั้งดูคนแม่นไม่รู้แล้ว แมน
สิบเอ็ดต่อแปด เทพโยเสิร์ฟ เสียทุนเปิดยกขึ้นไปครับพี่เอ็มยังไง โดนเกี่ยวนะครับโอ้โห เอาครับตะกร้อเข้านะครับเมื่อกี้ครับไม่ได้แต้มนะครับเมื่อกี้ครับ สนามนี้ตะกร้อเข้าเริ่มใหม่นะครับ ไม่ได้แต้มนะครับสิบเอ็ดต่อแปดเหมือนเดิมครับ โอ้ง่ายมากครับเทพโยบอก เรียบร้อยแล้วครับ ได้เสร็จเทพโยครับ ตอนแรกแกนำอยู่หลายแต้มนะครับแกปล่อยแต้มครับ ตอนนี้แกเอาจริงครับช่วงท้ายเกมครับ
เฮ้ย
ถ้าไม่เอาจริงก็เสียแล้วครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับเอาละครับแต้มเดียวเกมครับสิบสองต่อแปดครับ ทีมเปิดยกขึ้นไปเอายังไงโอ้โหไม่น่ารอดนะครับตรงนี้ เทพโยยังไงหยอด โอ้โห เสียทุนครับเสียทุนเหยียบไม่โดนลูกครับ ซ้อมไม่หน่อยครับเอสสวัสดีพี่เต๋อครับผม ถ้าพี่เต๋อมานี่เหลี่ยมเยอะนะครับ
เจอลำโบ้แน่วันนี้
เหลี่ยมเยอะเลยครับเจอพี่ลำโบ้หน่อยครับพี่ลำโบ้บอกครับเนี่ยครับพี่ลำโบ้บอก สวัสดีพี่เต๋อนะครับสวัสดีท่านหนึ่งมารับชมนะครับ
เด้เด้
นี่ครับ เป็นอันว่านะครับเทพโยชนะไปนะครับ นี่ครับ แกชนะไปแล้วนะครับ โอ้เมื่อตอนแรกแกนำอยู่หลายแต้มแกปล่อยแต้มนะครับ มาจริงช่วงท้ายก็ยังชนะได้เหมือนเดิมครับสำหรับเทพโยครับ ไม่ได้มีแค่คำคุยครับฝีเท้าก็มีครับเทพโยครับ แอดหลังเท้าล้วนอ๋อผมใช้หลังเท้าล้วนใช่ไหมครับพี่เต๋า โอ้ช่วงนี้ไม่ได้ซ้อมตะกร้อเลยครับตีไม่โดนลูกหรอกครับตอนนี้ครับ <laughs> อย่าว่าแต่หลังเท้าครับแปรก็ไม่โดนครับทุกวันนี้ ยังไม่ได้ซ้อมตะกร้อเลยนะครับฝนตกบ่อยมากครับช่วงนี้ครับ นี่ครับมีสองสนามนะครับนักกีฬานักกีฬาท่านใดว่างก็ มาเหลี่ยมซ้อมได้นะครับนี่ครับจะมีเหลี่ยมต่อไปนะครับสวัสดีท่านเข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวจะไลฟ์สดคู่ต่อไปนะครับคู่ไหนน่าสนใจก็จะไลฟ์สดให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ สวัสดีท่านที่มารับชมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ